สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ รับรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับโอ้มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับผมนี่ รับรถขับจากบ้านลูกค้าเลยนะครับคันนี้เลยนะครับ Honda brio นะครับผมปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับผมรอบนอกก่อนนะครับแต่ถ้าคลิปนี้คือทำยาวๆกันไปเลยครับ เพื่อการตัดสินใจของลูกค้านะครับผมนะครับ ไฟหน้านะครับผมนะครับ นี่ครับผมนี่ไฟคู่หน้าใสๆเลยนะครับผมนะครับ ชุดแต่งนะครับมีมารอบคันให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้นะครับผม ลูกค้านะครับซื้อให้ลูกให้ลูกสาวนะครับ แต่ลูกสาวไม่ชอบนะครับ ผมเปลี่ยนไปขับฟอร์ดนะครับ ผมเอเวอเรสต์นะครับ ผมเท่เลยนะฮะ นะครับ ก็เลยขายให้เรานะครับ มีโป่งซุ้มล้อนะครับ แม็กฮอนด้านะครับ ผมยางใหม่มาเลยนะครับ ผมคันนี้นะครับผมนะครับ รอบคันนะครับ สีสวยรอบคันนะครับ ผมนะครับ ช่วงล่างบอกได้เลยว่าดีมากเลยนะครับ ผมนะครับ ไฟท้ายนะครับ โอ้โหสวยงามนะครับ ผมนะครับทำคลิปกันยาวๆเลยนะครับ ผมนะครับ ข้างๆนะครับ ผมนะครับ แล้วก็มีสปอยเลอร์หลังนะครับ แล้วก็ดวงไฟที่สามนะครับ นี่มีกล้อง มองหลังให้ด้วยนะครับ ผมนะครับ คันนี้ถือว่าจัดทรงหล่อมาให้เรียบร้อยนะครับ ผมนะครับ กันศาสตร์ตรงรุ่นนะครับ ผมนะครับ คันนี้นะครับสวยมากเลยนะครับ ผมนี่ได้ไปก็ถือว่าคุ้มมากนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันต่อนะครับ แผงประตูนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ผมดิพาดูกันช้าๆนะครับโหสวยนะครับนี่ อันนี้จะเป็น airbag คู่หน้านะครับนี่แอร์นะครับ ผมมีสองช่องด้านซ้ายนะครับ ดูเบาะก่อนครับผมโอ้โห สวยงามเลยนะครับ ผมนะครับ คู่มืออยู่ครบนะครับ ผมคันนี้นะครับอ๋อลืม ภาษีหกแปดนะครับ ผมนะครับ อ่าด้านซ้ายหลังนะครับ ผมนะครับ นี่สวยงามนะครับ ผมนะครับโหคันนี้ไปได้อย่างคุ้มนะครับ อย่างที่บอกเลยนะครับ เบาะอะไรสวยงามครับโหใหม่เลยนะครับ ผมนะครับ คันนี้ เติมนะครับ ผมนะครับเก้าเอ็ด อี ยี่สิบได้นะครับ ผมคันนี้โอเคนะครับ ด้านหลังนะครับ ผมนี่เปิดได้นะครับ ใส่ของสัมภาระได้อยู่นะครับ ผมเพราะว่า สามารถเบาะตรงนี้นะครับ ผมพับได้นะครับนะครับล้ออะไรอยู่ไหม มีมาให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ผมนะครับ ด้านขวาด้านหลังครับ แผงประตูสวยงามนะครับ ผม เบาะสวยๆนะครับผมนุ่มๆเลยนะครับ ระบบกระจกไฟฟ้านะครับผมใช้งานได้ปกติทั้งสี่บานเลยนะครับ ลองแล้วนะครับผม นี่ทำไม่นี่มาให้ครับ ปุ่ม push start ครับขอบคุณลูกค้ามากนะครับผม นะครับนี่ นี่เบาะคนขับก่อนนะครับผมสวยงามนะครับผมนะครับ นุ่มๆเลยนะครับผมแน่นๆเลยนะฮะ ระบบเกียร์ออโต้นะครับผมนะครับ อ่ะ จอ Android มาให้ด้วยนะครับ พวงมาลัยลูกค้าหุ้มมาใหม่ครับสวยเลยนะครับผมนะครับ กุญแจนะครับผมมีมาให้ ไขหนึ่งดอกแล้วก็รีโมทหนึ่งดอกนะครับ มีเครื่องเล่นมาให้เรียบร้อยนะครับผมเนี่ยจอ Android นะครับบลูทูธนะครับผม จี พี เอส นะครับผม YouTube มีมันมีครบหมดนะครับผมเนี่ยคุ้มเลยนะครับผมได้ไปนะครับ อ่าด้านคนขับมีหนึ่ง สองช่องนะครับผมไมล์ประมาณแสนกว่าโลนะครับผมนะครับ อ่าส่วนด้านแอร์นะครับผมนะครับเดี๋ยวผมเปิดก่อน โอเค แอร์เย็นหนาวนะครับผม อันนี้ใช้แบบมือหมุนนะครับผมนะครับแอร์เย็นหนาวใช้ได้ปกตินะครับผมนะครับ นะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะครับผมครับจัดไปครับ โอ้เครื่องดีเลยนะครับผมนะครับโอ้โหใช้งานได้อีกนานนะครับผม นะครับ อืมเดี๋ยวพาไปดูรอบคันอีกทีนะครับผมว่าเป็นไงบ้างครับไปนะครับ โอ้ยสนใจทักมาเลยนะครับเพจ THECar รถมือสองจัดให้นะครับอีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับผ่อนน่าจะประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับผมนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม Honda brio ปีสองพันสิบสอง เกียร์ออโต้รถสวยๆน่าใช้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเหมือนเดิมนะครับ